รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
เทปหน้าเราจะทำรายการเกี่ยวกับเด็กออทิสติก เจ้ยไปหาข้อมูลมานะ
โอเคค่ะบอส
เบอร์อาจารย์ สวัสดีค่ะ เออดิฉันคือพิธีกรจากรายการ Special Student นะคะ คือทางรายการของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความบกพร่องของการเรียนรู้ของเด็กออทิสติกค่ะ ก็เลยอยากจะสัมภาษณ์อาจารย์ไม่ทราบว่าอาจารย์พอมีเวลาว่างหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ
อ่าเราก็ถึงโรงเรียนสาธิตละออุทิศนะคะ การศึกษาพิเศษ แต่เรายังไม่รู้ว่าจะไปสัมภาษณ์ครูห้องไหนเลย เราจะไปสัมภาษณ์ครูอะไรนะ
ครูไก่ค่ะ
อ่าแล้วจะไปหาห้องครูไก่กันนะคะไปกันเลย
อยากทราบว่าห้องอาจารย์ไก่อยู่ตรงไหนคะ
อ๋ออยู่นี่เลยค่ะ สี่หนึ่งสามค่ะ
ไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเธอว่าห่างไกล
เราได้มาทำวิดีโอนะคะ อยากทราบเกี่ยวกับเอ่อความบกพร่องของน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคำถามเล็กๆน้อยๆที่จะมาถามอาจารย์นะคะ ก็คือว่าน้องๆมีการเรียนรู้ได้ช้าหรือเร็วคะ
การเรียนรู้ของเด็กแต่ละคนก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเด็กแต่ละคนเหมือนกัน ว่าจะเรียนรู้ได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเด็กออทิสติกห้าคนก็ห้าแบบก็จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งมันก็ต้องขึ้นอยู่กับครอบครัวด้วย ครอบครัวแต่ละครอบครัวเขาก็แตกต่างกันงั้นการเรียนรู้ของเด็กแต่ละคนมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ที่จะส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้แต่ว่า
แล้วคำถามข้อต่อมานะคะ ก็คือว่าเวลาที่น้องบางคนมาขอคำแนะนำอาจารย์ในการเรียนที่เขาแบบไม่เข้าใจอาจารย์จะแนะนำเขาประมาณยังไงล่ะคะ
ครูที่อยู่ในสายการศึกษาพิเศษต้องเป็นคนกระตุ้นและก็พยายามดูว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยต้องการต้องเรียนรู้แบบไหน ฉะนั้นครูจะเป็นตัวตัวคนหนึ่งที่จะต้องคอยส่งเสริม
แล้วหนูอยากทราบว่าเด็กออทิสติกนะคะ ใครที่แบบมีพรสวรรค์พิเศษบ้างไหม
ก็ถามว่าในด้านของเรื่องเรื่องอะไรที่เด่นชัดก็ ยังไม่ค่อยมาก ก็จะมีบางคนเท่านั้นอย่างเรื่องดนตรีก็จะสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องเรื่องตัวโน้ตเรื่องอะไรได้เองการเรียนรู้ได้เองแต่ว่าถ้าจะให้เขาจดจำเลยว่าตัวนี้ตัวโดตัวซอนไม่ไม่เขาจะอาศัยจากการฟังการจดจำการเรียนแบบก็มีเหมือนกัน
ว่าคำถามต่อมานะคะจะถามว่าน้องบางคนมีไหมคะที่แบบไม่สามารถเข้ากับไม่สามารถเข้ากับเพื่อนได้
มี เป็นสัดส่วนมากของเด็กเด็กพิเศษค่ะความหมายของเด็กออทิสติกก็คือ
แล้ว
เป็นบุคคลที่มีความ บกพร่องด้านร่างด้านพฤติกรรมด้านสังคมซึ่งเขาจะมีอยู่แล้วเรื่องการแยกตัวโรคส่วนตัวก็เยอะ
แล้วน้องๆที่เป็นออทิสติกนะคะเออสามารถช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันได้มากน้อยแค่ไหนอะคะ ในการเช่นการล้างหน้าแปรงฟันหรือแต่งตัว
ถ้าอยู่ในระบบโรงเรียน ครูจะเป็นคนที่ฝึก ถามว่าได้มากน้อยไหมถ้า ตัวเด็กเองรับเราส่งให้เราเป็นคนกระตุ้นกระตุ้นทางบ้านช่วย ก็ทำได้
แล้วเออน้องนี่ถ้าเกิดแบบว่าการสอนเด็กออทิสติกนั้นต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างคะถ้าเกิดพวกหนูสนใจอยากที่จะเรียนเป็นครูทางด้านเกี่ยวกับ เอ่อการศึกษาพิเศษอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าหนูอยากเป็นเหมือนอาจารย์
เอ่อต้องเรียนรู้อะไร หนึ่งพฤติกรรมเด็ก ที่จะต้องเรียนรู้ว่าเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกันยังไงนะ สองอ่าในเรื่องของทัศนคติ ใช่ที่จะต้องมีต่อวิชาชีพหรือสิ่งที่ตัวเองจะต้องเรียนรู้ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ ว่าเราตั้งใจมาทำจริงไหมตรงนี้ไม่ใช่ว่าทำเพราะว่าเป็นค่านิยมอะไรอย่างนี้ก็จะมีดูจะดูเป็นเท่เพราะบางคนคิดว่าภาษามือ อ่าเท่เขาก็จะเรียนตรงนั้นแต่ไม่ใช่แต่ว่าตรงเนี้ยมันต้องเข้าใจเด็กด้วยในส่วนหนึ่งดูพฤติกรรมเด็กให้ออก ต้องต้องต้องหลายๆอย่างมันต้องมีส่วนประกอบเยอะแยะเหมือนกัน
ก็วันนี้พวกเราก็หมดคำถามที่จะถามอาจารย์แล้วแล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้คำปรึกษาพวกเราสองคน
จ้ะ
บอสคะ งานนี้สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เออเราพร้อมที่จะถ่ายทำวันไหนคะ ด้านบานได้เลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ